Ha ha ha! Welcome to Gamescom Asia, Thailand Game Show, also the name of the Köln Messe. And what you experience here today is not just a bigger event; it's a bold new chapter. Two events, two perspectives, two communities, each with their own legacy, have come together. เราภูมิใจนะครับที่มาเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนครับที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนี่จะเป็นการสร้างและเปลี่ยนมุมมองของประเทศไทยในฐานะเป็น global gaming hub ของโลกอย่างแท้จริงครับ ไทยเนี่ยมีความสร้างสารรค์เยอะมากแต่เขาไม่มีโอกาสวันนี้เนี่ยต่างประเทศเชื่อมโลกมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยมันจะทำให้เด็กไทยเนี่ยเขามีโอกาสนี่คือการสร้างความฝันของเด็กคนๆหนึ่ง เราจะเป็นประเทศที่ถูกจดจาว่าเราทำเกมได้มีบรรยากาศในการค้าขายเกมที่ดีมากๆ We ready to be the market for gaming นี่คือเกมคอมเมดี้ไทยแลนด์เกมโชว์ขอบคุณทุกคนครับ

สองแสนหกรอ้อยเกาคคอมเีไทยไลน์เกมโชว์2 0จะไปเจอท่านในวันที่29ถึง1เวอร์นะครับ